สวัสดีค่ะ พบกับเซลบีมะขามยูสค่ะ วันนี้จะพามาชม Toyota CHR ปี 2018 สีน้ำเงินคันนี้ ไปชมกันเลยค่ะ ไฟหน้า LED แบบเต็มระบบมาเฉพาะรุ่นไฮบริดเท่านั้นค่ะ ส่วนโลโก้ Toyota ด้านหน้านะคะ จะเป็นสีน้ำเงิน มีเรดาร์ Adaptive Cruise Control ซ่อนอยู่ด้านในค่ะ เป็นระบบช่วยเบรกแล้วก็กันชนด้วยค่ะ กล้องด้านหน้าช่วย control เลนของรถเวลาอยู่บนท้องถนนล้อแม็กขอบ 17 มาพร้อมกับยาง 215/60 R17 ติ่งตรงนี้นะคะ ช่วยลดความแรงของลมที่จะมากระทบกับกระจกด้านข้าง เพื่อลดเสียงในห้องผู้โดยสารได้ค่ะ ด้ามจับดีไซน์เฉพาะ CHR ให้ลุคดูสปอร์ต ไฟท้ายสีรมดำที่มาเฉพาะรุ่นไฮบริด ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง คอนโซลหน้า เอียงองศาเข้าหาผู้ขับเพื่อง่ายต่อการควบคุม มาพร้อมกับปุ่ม push start พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง หรือรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ค่ะ หน้าจอทัชสกรีนสัมผัสง่าย มีลูกเล่นมากมายเลยค่ะ ไฟในห้องผู้โดยสารนะคะ มี2ฝั่งสามารถปรับได้ ปุ่มระบบไฟฟ้า สามารถปรับกระจกมองข้างได้ทั้งซ้ายและขวา มีปุ่มล็อกรถอัตโนมัติ แล้วก็ปุ่มปรับกระจกขึ้นลงทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ในห้องผู้โดยสารเบาะด้านหน้าและด้านหลังเป็นหนังสีดำค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 760,000 บาทสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ
เซลบีมีโปรโมชั่นสุดพิเศษจอง 100 ผ่อน 100 คือจองรถกับเรา 100 บาท ผ่อน 3 เดือนแรกเดือนละ 100 บาทไปเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์ 0968369849 วันนี้เซลบีขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ